สามก็ได้ค่ะ
เป็นเพลงสุดฮิตในคาราโอเกะเอางี้เดี๋ยวขอถามความคิดเห็นของแต่ละคนร้องคาราโอเกะเนี่ยชอบร้องเพลงไหนกันมากที่สุดอ่ะพี่เซฟก่อน
ผมชอบ Big Ass กับ ด็อกเตอร์ Fu
อ่า
ผมไม่ค่อยเข้านะแต่ว่าล่าสุดเข้าไปผมก็ลองจำนวนเลยดิมันมันมันไม่วงอะดิมันไม่วง
เอาเพลงนะ
ชอบร้องเพลงกามิกาเซ่ค่ะ
เฮ้ยพี่ก็ชอบเหมือนกันกามิกาเซ่สนุก
สนุกสนุกค่ะ
หนูไม่ค่อยได้เข้าเลยค่ะ <laughs> แต่หนูคิดว่าแบบโปเตโต้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เฮ้ยเป็นไปได้โปเตโต้ยากเกินไปเปิดต่อเบนไปต่อเลย
ผมขอเลขหนึ่งแล้วกัน
เพลงนี้มาจากอัลบั้มชุดที่แปดจงเพราะ
ชุดที่แปดจงเพราะใช่ไหมครับ Tattoo Color
นี่ชาวนัวของจริงถ้าไปคาราโอเกะต้องร้องเลยบอกว่ารัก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 ฉันโกหกทั้งนั้นวันนี้
เกินเกินมาคำหนึ่งว่า
โอเค
อ่ะโกหก
โกหก
ขาหมู
เอ้ยขาหมูน่าสนใจ
ผมว่าชุดที่แปดอ่ะมันสนุกมันเน้นแบบสนุกเว้ย
ตอบว่า
ขาหมู
Tattoo Color